ยินดีต้อนรับแล้วก็ขอแสดงความยินดีน้องๆทุกคนที่ติดค่ายสวนคอมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนะแนวว่าสวนคอมนะครับเราจะทำอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับสวนคอมนะครับสิ่งเดียวที่เราจะทำในค่ายเลยก็คือการแก้โจทย์ทางคอมพิวเตอร์และคณิตศาสตร์ด้วยการเขียนโค้ดนะครับ โค้ดหลักที่เราใช้เขียน สำหรับค่ายสวนคอมนะครับจะเป็นภาษา C++ แต่ในบางกรณีนะครับอาจจะมีภาษา C เข้ามาแทรกเดี๋ยวตรงนี้นะครับในส่วนของการเขียนโค้ดพี่จะไปเสริมในภายหลังนะครับว่าทำไมในบางกรณีเราถึงได้ใช้ภาษา C สำหรับโปรแกรมที่ใช้ในการเขียนโค้ดนะครับตอนนี้นะครับการแข่งขันระดับชาตินะครับหันไปใช้ Lime Code กับ Visual Studio นะครับถ้าเกิดใครถนัดตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นเลยแต่สำหรับการเรียนในศูนย์เนี่ยเรายังใช้โปรแกรม CodeBlock อยู่นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอน setup โปรแกรม CodeBlock ต่อในภายหลังนะครับ สำหรับเนื้อหาในการเรียนนะครับเราสามารถดูหลักสูตรได้จากเว็บของสวนโดยตรงครับมีตั้งแต่เนื้อหาค่าย1ค่าย2แล้วก็เนื้อหาผู้แทนเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากเรียนต่อไปก่อนนะครับก็สามารถสแกน QR Code เข้าไปดูเนื้อหาได้เลยนะครับ สำหรับการแนะแนวสำหรับค่ายสวนคอมก็มีประมาณนี้นะครับ